กินเที่ยวทั่วไทยกับ Dr. Nuy วันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารเกาหลีที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ Onkijung ร้านข้าวหน้าล้นสไตล์เกาหลี No. 1 จากกังนัม ยกความอร่อยมาให้เราได้ลิ้มลอง ชุดที่พี่สั่งมาทานเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบ Happy Family Set รวมเมนูเด็ดของทางร้าน ทานได้ 4-5 คน บอกเลยว่าอิ่มคุ้มมากๆ เซตนี้จะมีทั้งอาหารทานเล่น ซุป และอาหารจานหลัก เป็นบาร์บีคิวจองชาน ซึ่งมีทั้งหมูเนื้อและไก่ กริลมาแบบควันฉุยเลยค่ะ จะชวนครอบครัวมาทานหรือชวนเพื่อนมานั่งเมาท์มอย กินไปคุยไปก็โอเคเลยค่ะ ความน่ากินอีกอย่างของร้านนี้ก็คือ นอกจากข้าวหน้าล้นแล้ว ระหว่างกินเตาบาร์บีคิวก็ยังร้อนตลอดเวลา ทำให้อาหารไม่เย็นชืด กินไปกินมาหยิบพริกมาเคี้ยวเล่นเพลินๆ เพิ่มความเผ็ดร้อน ตบท้ายด้วยของหวานเป็นบิงซูเนื้อเนียนละเอียดรสสตรอเบอรี่ ให้ดูหลักฐานค่ะ คอนเฟิร์มว่าร้านนี้อร่อยจริงๆ กินเกลี้ยงเลย อิ่มอร่อยกันแบบแฮปปี้สุดๆ